จะเลือกของขวัญกล่องไหนก็ได้ให้ตัวเองหรือเลือกให้ใครก็ได้
หนูคิดว่า พี่เมย์น่าจะเข้าแหละน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว
อุ้ยมันพูดอย่างนี้แสดงว่ามันต้องเลือกของตัวเองแน่เลย เลือกอันไหนให้เบนดี
อุ้ยอันนี้หนักอ่ะ มันดูทุลักทุเลดีเวลามันต้องขี่มอไซค์กลับบ้านอ่ะ
ยาว
แลกอันนั้นจริงเหรอ
แลกกับบีแล้วกันครับแลกกับบีแล้วกันครับ
อุ้ย อุ้ย
พี่เอาตรงๆป้ามันไม่มีของข้างในเลยอ่ะจริงนะ
เอ๊ะ สวัสดีปีใหม่ กูกะแล้วว่าแจกอะไรไปเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ วันนี้เป็นวันอะไรวะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกัน ซึ่งธีมจับฉลากของเราก็คือ 64 บาทห้ามขาดห้ามเกินมันมาจากปีหน้าเป็นปี 2564 แต่ว่าเรามีเงินไม่ถึง 2,564 แต่ว่า 64 บาทนี้ต้องเป็น 64 บาทที่ซื้อของขวัญแล้วก็ดูแบบ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินราคา
รู้สึกคุ้มค่ามากที่สุดวันนี้เราจะได้เห็นสันดานคนกันเนาะว่า
ใช้คำว่าสันดานเลยใช่ปะ
ใช้คำว่าสันดานเลยละกันเนาะกติกาของเราก็คือเดี๋ยวเราจะเป็นคนเริ่มจับฉลากในนี้จะมีชื่อของทีมงานของเราทั้งหมดก็คือจับได้ชื่อใครขึ้นมาเดี๋ยวบอกว่าเกิดอะไรกับต่อไปโอเค
โอ้ย
จับเลยนะ
จับเลยจับเลย
อ่ะคนแรกคือนายนะ นายจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเลือกของขวัญกล่องไหนก็ได้ให้ตัวเองหรือเลือกให้ใครก็ได้ จะเลือกให้ตัวเองหรือเลือกให้คนอื่นก่อน
เลือกให้คนอื่น ให้รูเทอร์
ให้ลูเทอร์เหรอ ทำไมถึงเลือกให้ลูเทอร์
อันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน
มันให้สังฆทานลูเทอร์ว่ะโอเคลูเทอร์ได้เบอร์9ไปนะ
ใครอยากได้ของขวัญบ้าง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
บีละกัน
บี
มันมีอันที่มันเหมาะกับบีอยู่แล้วนะวางอยู่อ่ะ มันมีอยู่อันนึงนะ
อันนี้เหรอ
ไหนโชว์ให้กล้องดูอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
โอเคบีได้เบอร์13นะ โอเคงั้นต่อไป B เลือกได้ว่าจะ ขอแลกกับของลูเทอร์ไหมหรือว่าจะจับใหม่ให้อีกคนหนึ่งหรือว่าจะจับใหม่ให้อีกคนหนึ่ง
หนูคิดว่าอันเนี้ยหนูเดาแล้วรู้แล้วว่ามันคืออะไรหนูคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าอันนั้น
ถ้าไม่แลกเราต้องเลือกอีกอันหนึ่งให้อีกคนหนึ่งจะเลือกให้ใคร
หนูขอเลือกให้พี่เมย์
เลือกให้เมย์ เลือกให้เมย์
หนูคิดว่า พี่เมย์น่าจะเข้าแหละน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว
อุ้ยมันพูดอย่างนี้แสดงว่ามันต้องเลือกของตัวเองแน่เลย
เบอร์10
เบอร์10ให้เบอร์10เลย
ใหญ่สุด
ใหญ่สุด
หนักไหม อุ้ยไม่น่าเลือกเลยว่ะ
โอ้โหมันหนักเหรอ
ยางรถยนต์ปะเนี่ย ได้อันใหญ่สุดไปเลยนะ
ไม่แลกหรอกอยากได้กล่อง น้องผมม้าละกัน
น้องผมม้าไปหน้ากล้องหน่อยปะเลือกอันไหนให้เบนดี
มันดูทุลักทุเลดีเวลามันต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
โอเค
มันแอบเอากลับลำบากนะเนี่ย
อุ้ยมันจะขโมยของคนอื่นแล้ว
จะเอาโปสเตอร์มาจะเอาสังฆทาน
ไม่เอาพี่เอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละ ส่งความสุขให้พี่หิม
หิมหน้าแบบ
พี่หิม
เลือกกู
แต่อยากได้ท้ายๆกูจะได้แย่งคนอื่นได้
กล่องไลออนไลออน
งั้นเราจะแลกกับใครไหม
อ่ะ
แลกกันจริงเหรอ
ถ้าเปิดมาแล้วเป็นของดีเนี่ย ร้องเลยนะอันนี้มันอาจจะเป็นบงของทไวส์ก็ได้ โอ้โห เติร์ก่อนแล้วกันมันจะได้แย่งของคนอื่นไม่ได้หลังๆเบอร์7ไป
เราจะสลับกับใครบ้าง
สลับกับพี่
ผมขอไลออนอ่ะ
เราจะส่งความสุขให้ใครต่อ
พี่ใบดีกว่าพี่ใบส่งความสุขให้พี่ใบให้พี่ใบ
เหมือนเป็น โหลโหลเป็นกระป๋องหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
พี่ใบอยากแลกกับใครไหม
ไม่แลก
ไม่แลกไม่แลกพอแต่เวลาบอกให้แลกกับใครไหมมีคนหนึ่งที่แบบเงียบแล้วเอาของขวัญไปซ่อน
ให้ปุ่น อันไหน
EB
ของมันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้แล้วกันคิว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 เออ
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะก็คืออันเนี้ยคือ64 บาท
ใช่
ข้างในคือไม่
แล้วข้างในเป็นแบบก้อนหินนี่ไม่แลกดีกว่า
ไม่แลกใช่ไหมอ่ะโอเค
เก็บไว้ให้คนมันมาแย่งเก็บไว้ให้คนมันมาแย่ง
ไปไง
เลือกให้นายดีกว่า นี่ให้กล่องใหญ่แล้วกัน จะแลกกับใครวะ
โอ้ขนาดนี้แล้วอ่ะจะแลกเหรอแลกกับบีแล้วกันครับแลกกับบีแล้วกันครับ
พี่เอาตรงๆป้ามันไม่มีของข้างในเลยอ่ะ จริงนะ
ให้มาร์กแล้วกันให้มาร์กแล้วกันนะว่าน้ำหนักดีมากเลย
เราจะแลกกับใครไหม
แลกไข่บีแลกไข่บี
หรือว่าเราจะเอาแบบสังฆทานเสียงไทยนะ
มันห่วงเอาของมันหน่อยมันดูมันห่วงมาก
พี่รู้ ผมขอสังฆทานหน่อยแล้วกัน
เราจะเป็นไม่อยากได้ เอาไม่อยากได้เอาไปเถอะ มีน้ำหนักดี
ให้ใครต่อ
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว ก็ต้องเป็นพี่อีฟ ไหนดีบอกมาสิว่ากล่องไหนดี
บีมาเชียร์เบอร์8มาตลอดเว้ยบีมาเชียร์เบอร์8มาตลอด
เบอร์8ไม่เหมาะกับพี่อีฟ
พี่เชื่อบีว่าเบอร์ 8 ไม่เหมาะกับพี่อีฟเพราะฉะนั้น เอาเบอร์ 8 เพราะว่ามันไม่เหมาะกับพี่อีฟ
เอาไปแลก
บีหนูบอกว่าพี่เอากล่องไลออนกลับมาให้ได้นะ อย่าให้พี่ใบอย่าให้พี่ใบอย่างเงี้ยหนูก็เลยจะทำเพื่อน้องวันเนี้ย
แต่สุดท้ายอะกล่องพี่ขอนะ
ประเด็นคือกูสู้แทบตายพี่ใบขอมาคำเดียวกูก็ต้องให้ ให้แป้งก่อนเดี๋ยวแป้งน้อยใจ ขอให้กล่องเล็กกับแป้งละกันเพราะว่านางตัวเล็กปุกปิกเหมาะกับของเล็กๆ
แลกกับใครดีนะ
อย่ามาแลกกับพี่นะอย่ามาแลกกับพี่
แป้งอยากได้ของบีอะ
นุ้งไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่แต่ว่าจริงๆอะแป้งอะเล็งอันนี้ไว้ว่าจะเลือกให้พี่นุกอยู่แล้วเพราะแบบว่ามันดูแบบมีความแบบท่องเที่ยว
ไม่อยากแลกเลยอ่ะอันเนี้ย
เพราะว่าของตัวเอง
เพราะว่าของตัวเองแลกดีไหมนะอยากได้
อย่ามาแลกของพี่นะ
ของสีชมพูอะ
ของนุกก็ดีอยู่แล้วเนาะความจริงนะ
นุกจะเอาของดีให้ใคร
ให้ตัวเองได้ไหม
จะให้พี่ปุ่นเหรอของดีอะ
ของดีให้พี่ปุ่นเหรอ
จะให้พี่ปุ่นเหรอของดีอะ
ของดีให้พี่ปุ่นเหรอ
เธอแน่ใจเหรอว่าเกมมันจบแล้ว
แต่ว่ามัน
อยากรู้หรือยังว่าของข้างในของแต่ละคนเป็นอะไร
อยากรู้
งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันทีละคนเลยเริ่มกันตั้งแต่หมายเลข1เลยไหม
อะไรอ่ะ
ไม่
โอ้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 
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยคอลลาเจน
สำหรับผู้ชายด้วย
อุ้ยอันนี้เป็นแบบ
อะไรอ่ะ
เอาจริงๆไหมสัมผัสมันเหมือนอะไรเหมือนแตงกวา
อ๋อเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ได้ใช้จริงส่งน้ำหน้าสังฆทาน
เป็นเซตเครื่องดื่มชูกำลังนะ
คิดว่าเป็นของมาร์กอะ
ของมาร์คใช่ป่ะของมาร์คใช่ป่ะ
ทำไมอะ
ของมาร์คป่ะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคถ้าไม่ใช่ก็ไม่ได้สิทธิ์อะไรทั้งนั้น
อ๋อถ้าใครถูกใช่ไหม
เบอร์2
อุ้ยนี่ครบเซตนี่
อุ้ยปฏิทินแน่เลยอ่ะ
ปาตี
เปิดมาเป็นโรตีนี่พีคเลยเนาะ
แปะมาแน่นมาก
ห่อกี่ชั้นวะเนี่ย ต่อไปกูเป็นเชฟได้เลย อันนี้น้ำมะนาว นมข้นหวานแบบบีบ น้ำปลาครับ ต่อไปซอสพริกไฮ เติร์ก
มันดูจังๆ
ใช่จัง
อ่ะของเติร์กป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ของเติร์กนะโอเค
อุ้ยเป็นคนแก่แบบมีอารยธรรมมาก
ไม่ประเด็นคือเอียเนี่ยมันรวมกับกองขยะแล้วอะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ก็ต้องตอบถูกแล้วแหละเพราะนุกมันเฉลยก็ทายว่าเป็นของนุกแล้วกัน ซึ่งกติกาที่เราคิดไว้ก็คือคนที่ทายถูกจะได้จับฉลากในกล่องน้องหมีเป็นชื่อพวกเราทั้งหมด
แล้วไงต่อ
ให้สิทธิ์คนที่จับขึ้นมาได้เลือกแลกกับใครก็ได้
อุ้ยมาก
เอาของตัวเองไหม
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ คนที่ชอบนกดูสันดานนกเอาไว้
เป็นไงล่ะ
ดูเอาไว้นะคนบ้าอะไรวะเอาของขวัญตัวเองอะแล้วมึงจะมาจับฉลากทำไม อุ้ยทำไมห่อดีจังวะ
มีบับเบิ้ลด้วย
ฮะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่เต๋อหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากได้
เก็บไว้ให้คนมันมาแย่งคิดว่าเป็นของเมย์
ทำไมยิ้มเหมือนใช่
ใช่ปะ
ใช่
ไม่ใช่ของหนู
อันนี้ของใครวะ อะไรอ่ะ
ไม่เป็นงู
อะไรอ่ะ ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ ใส่แคมปิ้งอ่ะของใครวะ รูเทอร์วะขอทายว่าเป็นของรูเทอร์แล้วกัน
ของเธอใช่ป่ะ
อุ้ยใช่แน่เลย ชอบปะชอบปะ
ชอบมาก
ไม่ใช่
กล่องเดียวกันเลยแม่
อุ้ยเนื้อคู่เหรอ
เหมือนอาหารนกเลยอ่ะ อุ้ย รสดี รสดีหนึ่งรสดีสาม รสดีห้า หก เจ็ด
แปด
ยังไม่หมด
เอ้าไม่ได้ไม่ได้8 บาท
มีถุงมาให้
ใจดี
ไม่เศษกระดาษที่เหลือเศษกระดาษที่เหลือ
บินหรือเปล่า
วิเคราะห์อยู่ไหมของใครเพราะอยากแลกมาก หรือว่าเป็นของพี่สาวเพราะเมื่อเช้าเขามาตัวเบา
No
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้นะ
หนูขอเปลี่ยน
ไม่ได้
นั่นก็คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จานเหรอ
ของดี อุ้ยดีนะ
ของดีอ่ะ
ใช่เหรอ
ใบ
ใช่เหรอ
ใบ
ของพี่ฮิมครับ
ของใครนะ
ของมันดีเหมือนหน้าตา ก็ต้องคนหน้าตาดีซื้อเท่านั้นอ่ะ
คนดี
ทำไมฮิมดูเป็นคนดีจังเลย
พี่คิดว่าผมซื้อเองเหรอ ผมให้เมียซื้อให้
มอบโชคมอบโชค แลกกับคนที่แกะแล้วหรือคนที่ยังไม่แกะก็ได้
มาร์คโดนยุงกัดเปล่ามาร์ค
มาร์คอยากได้ปฏิทินก่อน
มาร์ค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 
เออว่ะมันมีแก้วนี่ว่ะ ผมว่าผมขอแลกกับแก้ว
แอบทำบุญอยู่นะจ๊ะ ไม่รู้บ้างเลย
มีชื่อคนส่ง ใครโป๊ะ
บอกรู้เธอ
เพราะว่าส่งมาจาก
เชียงใหม่
อะไรอ่ะ ขอดูบ้างขอดูบ้าง อะไร
ใกล้ตรุษจีนพอดี
บอกเขามีบัตรเครดิตธนาคารกูรวยแล้วกูรวยแล้ววันเนี้ย
ใส่โชว์หน่อย
ถือเดี๋ยวแกะเสื้อให้
ใส่เสื้อด้วยใส่เสื้อ
มีใครอยากได้ไหม
เป็นกางเกงด้วยเหรอกางเกงเหรอ
คือต้องบอกว่าของเนี่ยขี้เอ็ดจริงแต่ใช้ไม่ได้จริง อันนี้คือเรียกว่ากงเต็กเหรอเพิ่งรู้ คนที่จะซื้อของแบบนี้มาได้อะต้องเป็นคนที่แบบขอโทษเธอเป็นคนกวนตีนอาจจะมีความจันอยู่เบาๆไม่เตอก็พี่ใบอะ
แล้วแกเพิ่งพูดไปว่าต้องมีความจัน
มึงสบตากูดิ หนูขอเดาว่าเป็นพี่ใบตองค่ะถ้าใช่ขึ้นมานะมึงใช่ขอให้ใช่เถอะ
ไม่ใช่ เบอร์9
สังฆทานมาแล้ว เราจะได้ดูแล้วว่าสังฆทานคืออะไร อะไรอ่ะ
สมุดฉีกหนึ่งอุ้ยชอบอ่ะ
อะไรอ่ะ
ชอบอ่ะ
ปอแปะปอแปะ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
อีฟทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
หนูคิดว่าเป็นของใคร
อีฟละกันสัญชาตญาณแรก
ไทยว่าอีฟไทยว่าอีฟอ่ะ
บอกเลยเหรอ ของหนู
อุ้ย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 
มันได้เลย
แล้วอีเมย์ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะ เนี่ยตอนเนี้ยมันคิดอีกรอบนึงอ่ะก็คือคิดว่าเป็นบีก็เป็นไปได้อันเนี้ยเพราะว่าอีบีมันเลือกกล่องนี้ให้นี่ด้วยอ่ะแลก
กับใคร
นี่เป็นนี่เกาแก้วใช่
สวยไหม
สวยอยู่นะ แก้วใบเนี้ย
เรียบร้อย
เอาก็ละกัน
อะไรอ่ะ
อะไรอะชุดหมาเหรอ
ผมรู้ว่าพี่ฮิมอ่ะมีลูกสาว
ไม่ต้องมาให้กู
น้องบี
ใช่ค่ะ จะบอกว่าที่เลือกให้พี่เมย์เพราะเป็นจุดประสงค์ พี่เมย์ตัวเล็กก็จะใส่ได้
อ๋อ
เบน
เป็นกูเอาชากับปฏิทินเก็บไว้ให้คนมันมาแย่ง
พวกนี้มันแอบเอากลับลำบากอ่ะ
แต่
ถ้าแก้วใบเดียวอ่ะ ขึ้นมอไซค์ได้อยู่
เพราะฉะนั้น
เอาแก้วครับ
ล้วงล้วงล้วง
นาฬิกา
อุ้ยทำไมดีอ่ะ อุ้ยทำไมเป็นคนดีอ่ะ
แป้งคิดว่าเป็นพี่ปุ่น เพราะว่ามีความสั่งออนไลน์น่าจะขี้เกียจไป
แต่ว่า
พี่ปุ่น
ไม่ใช่
พี่ใบ
อยู่แล้วอ่ะนาฬิกา
พี่ใบข้างหลังดูดิเห็นไหม
เออ พี่ใบปะเนี่ย
อยู่นี่ไง
มาค่ะ มาม่า บิ๊กแพ็กต้มยำกุ้งแต่ว่าเป็นน้ำใสเนาะอันนี้
พี่ใบชอบ
อุ้ยอุ้ยคน เจเล่ double jelly
พี่ใบก็ชอบ
กินได้ ปลายข้าวสามกล้องออร์แกนิกปลากระป๋องตาสามแม่ครัว พร้อมธูปเทียนพร้อมธูปเทียน
ที่มันมีชื่อ
คนซื้อภาวิตา
แรงมาก เอาแล้วมีคนโดนโจรแน่
อีเบนบอกว่าอยากได้ของกลับบ้านเบา
ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่ามันไม่ต้องแบกเลยเพราะว่าใส่กลับ ทั้งรองเท้าแล้วก็ชุด เพราะฉะนั้นหวยมันไปออกที่ มึงส่งแก้วมา จันอะ
สุดยอด
ๆ อะไรอ่ะ
เอาจริงนะ ดูดีกว่าหลายคนเลยเยอะเยอะเลย
ยางสองเส้น
อย่างยางสองเส้น
ต้องเป็นผู้หญิงปะ
อันนี้มีนี้ว่ามีสิทธิ์เป็นของนาย
อีเบนป่ะ
เออหรือของเบนซ์วะเพราะว่าแถวนั้น 20 บาทก็มีเยอะ ของเบนซ์เอา
ของเบนเอง
ไป
พี่พลพี่พลพี่พลพี่เฮ้ย
กับหัว
สระเออะ
พี่เต๋อ
อย่ากันยุ่ง
ให้แก้วมันจบที่รุ่นเรา
ขอพูดประโยคเดียวกับเติร์กผ่านกล้อง ไข้เลือดออกกำลังระบาด
ขอแลกกับอีฟครับ
บอกแล้วอย่ามั่น
เรางงว่ามันมียุงอ่ะ
โอเค เอาเราจับฉลากกันไปเรียบร้อยแล้วเนอะด้วยวิธีการสไตล์แบบตู้ซ่อนหมี คลิปเนี้ยเป็นช่วงคริสต์มาสเนอะเราก็อยากจะมาแบบส่งความสุขให้ทุกคน Merry Christmas นะคะ แล้วก็มีใครอยากจะอวยพรอะไรไหม
ยกให้เลยจ้ะ
พี่เมย์สายอวยพร
ใช่จ้ะต้องตอนไหนวะ
ด้วงเหรอ น้องด้วงเหรอ
ก็คริสต์มาสเป็นธรรมเนียมของไทยมาแต่โบราณ อ่ะก็ขอให้ทุกคนแบบเฉลิมฉลองอย่างมีสติ
ที่ไหนก็อย่าลืมระวังรักษาตัวเองกันด้วย
ใช่
กาดอย่าตกนะครับ ใส่หน้ากากกันด้วย
หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีโปรแกรมที่จะไปฉลองคริสต์มาสที่ไหนก็อย่าลืมเปิดช่องตู้ซ่อนหมีดูคลิปได้นะจ๊ะ
คิดว่าอันเนี่เป็นของใครทายของใครถูกไหมหรือชอบของขวัญของใครมากที่สุด อยากได้ของใครมากที่สุด ถ้าได้ของใครจะไปแลกกับของใครอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยเนาะ
ทุกวิวทุกแชร์นะครับผมแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจพวกเราก็คือเป็นของขวัญดีๆของพวกเรานั่นเองนะครับผม
คริสต์มาส
ค่ะของที่เอามาจับก็คือรสดีซุปก้อนเนาะกล่องละ 8 บาท มีทั้งหมด 8 กล่องก็ 64 บาทพอดีก็คือเห็นประโยชน์แล้วของมันตอนช่วงที่ต้องล็อกดาวน์ก็คือมีตุนเอาไว้ที่บ้านจะได้ทำอาหารกินเองได้ Merry Christmas ค่ะ
สาเหตุที่ซื้อก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากได้ตั้งแต่วัยเด็ก ก็ยินดีกับคนที่ได้ไปด้วยนะคะ Happy New Year ค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ Merry Christmas อย่างเดียวก็ได้จ้า
สังฆทานเสี่ยงทาย inspiration มาจากซานตาคลอสเราก็เลยเลือกที่จะซื้อขนมที่ทำให้นึกถึงวัยเด็กเป็นของแบบวินเทจมาให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปี 64 นะคะ เย้
ของฮิมก็เป็นนี่ฮะถ้วยชามต่างๆนะครับผมเพราะว่าช่วงเวลาคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลาของครอบครัวจะได้แบบใช้เวลากินข้าวครอบครัว <laughs> ความจริงเหรอให้มีโรยซื้อ <laughs> ทีแรกผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะซื้ออะไรที่มันคุ้มมากกว่านี้กลายเป็นว่าของกลุ่มนี่คุ้มจริงๆ
ถ้าเราเชื่อเรื่องแบบชีวิตหลังความตายอ่ะเราอ่ะก็คือฝากอันนี้ไว้ให้ลูกหลานแล้ววันที่เราแบบไม่อยู่แล้วนะเราก็ให้เขาเผาไปให้ เราก็จะได้แบบมีใช้อย่างสะดวกสบายใน นรก <laughs>
อันนี้ขอถามได้ไหม
ถาม
ของพี่เมย์เหรอ
ใช่
คิดว่าเป็นของพี่ปุ่นมา
<laughs> ขอให้มีความสุขกับชีวิต
เราต้องบอกว่าปีนี้หลายๆคนอาจจะแบบจืดชืดเพราะอาจจะไม่ได้ไปไหนติดโรคโควิดนู่นนี่นั่นผมก็เลยจะอวยพรให้ทุกคนน่ะปีหน้าที่ได้ของขวัญผมไปมีหลากรสชาตินั่นเอง Merry Christmas ครับผมนี่คือของขวัญของมาร์กเอง
สวัสดีค่ะ อันนี้ 60 ส่วนนี้ 4 บาทจริงๆ ขอเขาแบ่งซื้อเขาขายเป็นขีดขีดละ 55 ก็คือแบ่งของมา 4 บาท แล้วมันไม่ใช่ชามคือเห็ดหูหนู ก็คือที่ให้ปฏิทิน เพราะว่าได้โจทย์มาว่าต้องเป็นของที่คุ้มค่า แล้วก็รู้สึกว่าเวลาน่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับทุกคนนะจ๊ะ
ของแป้งก็คือได้ inspire มาจากสังฆทานหรือแบบตักบาตรอาหารแห้งอะไรเงี้ยไม่ตักบาตรก็เอามากินได้ อีกอย่างทีมเราอะปาร์ตี้หนักไม่ค่อยทำบุญไปทำบุญกันบ้างเท่านั้นเอง
ใครบอกทำบุญย่ะฉันก็ทำ
ความจริงมันไม่ได้ 64 นะ มัน 129 บาท แต่มันลดราคา ซื้ออันนี้มาเพราะว่าทีมเราอ่ะไม่ค่อยมีแก้วส่วนตัวกันด้วยอ่ะเวลามากินที่ออฟฟิศก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละน่าจะคุ้ม แล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะคะ
นาฬิกานะครับจากอีเกียเป็นคนชอบงานดีไซน์อยู่แล้วก็คิดว่าหาอะไรที่มันดีไซน์ไปตกแต่งบ้านของคนอื่นก็น่าจะดีนะครับขาดอีก5 บาทใช่ไหมผมก็เลยว่าอันนี้น่าจะคุ้มสุดกินได้หลายคนด้วย
ก็อันนี้ที่ซื้อมาเป็นเซตเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ คือเห็นหลายคนในทีมอะทำงานหนักก็เลย อาจจะมีอาการอ่อนเพลียหรือว่าสายตาล้าบ้างก็คือกินอันนี้เข้าไปเลย ดีดแน่นอนครับ
ของเบนซ์เป็นที่เช็ดกระจกกับฝาชี อันนี้ 25 บาท ที่เช็ดกระจก 29 เป็น 54 หนังยางเส้นละ 10 บาท ใครได้ไปยินดีด้วยนะครับ
น้ำปลายี่ห้อเนี้ยอร่อยที่บ้านกินอยู่ มันมีของแถมด้วยก็คือเป็นช้อนอะไรเงี้ยดูคุ้มค่าดี แล้วก็อีกอันก็เป็นยากันยุงนะครับกลิ่นลาเวนเดอร์กับกลิ่นซากุระตอนนี้เหมือนยุงเยอะ <laughs> ก็เลยแบบซื้อยากันยุงมาให้ ก็อันนี้ 16 บาท 2 อัน แล้วก็อันนี้ 32 บาท รวมเป็น 64 บาทพอดี Merry Christmas ครับ
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Hear those sleigh bells jingle jangle, oh, what a beautiful sight. So jump in bed and cover your head.
Merry Christmas.